โอเคทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมกัดคุงเซียนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผม นะอยู่ในเกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน 1.16.4 นะครับผมตอนนี้ผมจะมาเปิดซีรีส์ Minecraft กันนะครับทุกคน โอเคถ้าพร้อมแล้วผมก็กดเริ่มสร้างแมปเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อแมปก่อนนะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะ โอเค ความยากผมปรับแบบปกติหมดเลยนะครับทุกคนโอเคไปเลยสร้างโลกใหม่ ผมก็ปรับเป็นภาษาไทยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะรอเข้าแมปนะครับ นะ ซีรีส์นี้ผมจะทำยาวๆนะครับทุกคนถ้าผมว่างผมก็จะมานั่งอัด Minecraft นะครับ ส่วนคนที่มองหา Roblox เนี่ย ก็ต้องรอไปสักพักนะครับผมไม่มีแบบอะไรจะอัดนะครับทุกคน ถ้าอยากให้ผมอัดเกมอะไรหรืออัดระบบแมปอะไรเกมอะไรแบบนี้ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับผมจะหาไปแล้วก็พยายามอัดนะครับผม อัดเกมนั้นให้คุณผู้ชมนะครับดูทันทีเลยนะผมสัญญา วันนี้ผมก็มาลองเล่น Minecraft นะผมอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับในคอมเพราะผมเล่นแต่ในมือถือนะครับ แต่ในมือถือผมก็เชี่ยวชาญอยู่ระดับหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ก็แมป โหลดเต็ม 100% เรียบร้อยแล้วครับทุกคนอุ๊ยเป็นไร อ่าฮ่ากำลังเข้าร่วมโลกแล้ว รอสักครู่นะครับ มันทุกคนมันแหลกมากเลย ทุกคนมันแหลกจัดนะ โอเค โอเคประมาณนี้ ตั้งค่ากราฟิก เดี๋ยวลองปรับ แบบสวยงามแบบนี้ดูนะครับ ปรับนี้ให้เป็นเร็วนะครับ ผมรู้สึกมันแหลกนะทุกคนใช่ไหมเนี่ย โอ้โหตอนนี้เราอยู่กับ คุณสติ๊กของเรานะครับผม เอาทุกคน what the fuck ขอไปในคำหยาบนะครับทุกคน โอเคกลับมาตัวเกมแล้วเมื่อกี้ เกิดปัญหาผิดพร่อง โอ้ย เกิดปัญหา บกพร่องนะครับทุกคนตอนนี้กลับมาสู่เกมแล้วนะครับ เฮ้ยผมจะเริ่มตัดไม้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในไบโอมไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็น ไบโอมแบบยังไงอะ ต้นไม้แบบ โอ้ แบบ ปรับการหมุนได้ไหมเนี่ย อาจจะแหลกนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าคอมผมกากมากๆเลยทุกคน <laughs> ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะผมไม่สามารถใส่สเปคคอมไว้ได้นะครับนะขออภัยเป็นอย่างยิ่ง แต่ผมจะพยายามแล้วกันนะครับทุกคน มาตัดไม้ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ Minecraft ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะผมจะได้มานั่งอ่านนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับรู้เปล่า นะ กด E ครับ เอ๊ะ เอ้า ก็กดคลิกขวาเหมือนกันนะนี่ก็เป็น ปึ๊บปั๊บ จึ๊บ ว้าวตอนนี้เราก็ผมจะสร้างบ้านเป็นแต่ตอนนี้แล้วกันนะครับทุกคน กดวางเลย กดคลิกขวานะครับ ใครที่เล่นนะครับเป็นก็ดูไปตามผมเล่นไปตามผมได้เลยนะครับต่อไปก็เป็นไม้ขาวนะ ไม้ขาวนี่ผมจะเอาไปทำเป็นฟืนนะครับเอาไว้ก่อไฟนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่เอาไว้จุดไฟแบบเนี้ย นะทุกคน เอาไว้จุดไฟนะครับฟืน เฮ้ยมีน้อนไก่ด้วย เจออาหารแล้วทุกคนเจออาหารแล้ว อุ้ยตัวนี้ไม้ขาวเยอะมากเลยครับทุกคนฮึบ ไม้ขาวเยอะมากตรงนี้ เพราะไม้ขาวแบ่งมันเป็นบ้านด้วยก็ได้นะ เฮ้ยมีผึ้งนะทุกคน ว้าว นี่มันผึ้งนี่นา มันต่อยผมด้วยทุกคนใช่ไหม เฮ้ย ฮะ ได้อะไรกันเนี่ยทุกคนได้เป็นต้นกล้ามา วางไว้ไป ต่อไปก็ทำเป็นที่ขุดแต่ตรงนี้มันไม่มีเหมืองนะผมรู้สึกใช่ไหม ไม่มีเหมืองทุกคนตรงนี้ ปึ๊บปั๊บปั๊บ จึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บโอเคโอ้ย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  เอาเฮ้ยทุกคนเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้ ผิดแบบเฉยนี่ มีอะไรขุดบ้างเนี่ยทุกคนแถวนี้ ตรงนั้นคนผมก็ปรับนี้ก่อน ผมว่าผมปรับภาษาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะ อันไหนฟะเนี่ย ในภาษาอังกฤษครับทุกคน อันนี้ป่ะ Kingdom โอเคเดี๋ยวลองปรับดู โอเคแบบนี้ทุกคนได้แล้ว ปึ๊บ แล้วก็ Option แล้วก็ Camera มีไหม แบบมันหมุนเร็วๆอ่ะ ไป ตรงนี้ไก่เพียบเลยทุกคน โอเค แล้วก็ออกเดินสำรวจนะครับ มีอะไรขุดบ้างเนี่ยทุกคนไม่มีเลยหรอ ผมว่าผมต้องได้หินทำเตาเผานะทุกคนไม่งั้นผมแย่แน่ๆนี่ตรงนี้มีไหม ไม่มีจริงนี่ทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หัวเลยทุกคน อ๋อเน็ต หินพวกนี้อาจจะขุดยากนะทุกคนมันเป็นหินใต้น้ำนะ ฮึบ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อหัวมาแล้วเก็บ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  มันปรับได้ไหมเนี่ยทุกคนแป๊บนึงนะ คอนโซลไม่ใช่ เดี๋ยว ปรับแสงขั้นสุด โอ้ ไป นี่อยู่ในไบโอมทะเลทรายไหมเนี่ยทุกคนใช่ไหม เออใช่จริงนะทุกคนตอนนี้อยู่ในไบโอมทะเลทรายด้วยครับทุกคน ผมขอสร้างกล่องแป๊บ สร้างไงแล้วเฮ้ย ใช่แบบนี้เปล่าวะ ไหน ผมต้องรีบหาอาหารนะทุกคนไม่งั้นผมแย่แน่ๆ ไม่ใช่ผมต้องหาก้อนหินนั่นแหละทุกคนไม่งั้นผมทำเตาเผาไม่ได้ อุ้ยสวยเจอใคร ปึ๊บ โอ้ย ก้อนหินก้อนหิน สวยทุกคน ผมเจอขุมทรัพย์แล้ว สวยขอสักสาม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้มาแล้ว ผมมีที่นอนแล้ว อุ้ยสวย มีเบอร์รี่ด้วยทุกคนตรงนี้ มีอาหารกินนะตอนนี้ถือว่าผมมาเก็บเบอร์รี่ผมสำเร็จนะ <sighs> อย่างน้อยก็มีอาหารกินแล้วทุกคนวันนี้เพราะว่าผมมีเบอร์รี่แล้ว ผมมีเบอร์รี่แล้วทุกคนเย่ ผมจะพยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อุ้ย ของตก ปึ๊บ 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 โอเค อุ๊ย <laughs> อะไรครับทุกคน มันคุ้นๆนี่ สวยทุกคนผมเจอหินแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างน้อยวันนี้เราก็มีอาหารกินนะทุกคน ดีใจมาก ตอนนี้ผมจะขุดดินผมจะทำฟาร์มเบอร์รี่นะทุกคน เอาว่าผมรีบไปขุดดินดีกว่า เฮ้ยมึง ตกครับ ปั๊บ ปั๊บ สวย คนอย่างนั้นวันนี้ผมมาได้ที่นอนแล้ว เพราะคืนนี้ผมต้องขุดดูนอนแบบนี้ทุกคนผมว่านะ นี่จะมาเผาไก่กินกันทุกคน ใส่ไม้ใช่ไหม โอเค จึ๊บ เพราะมันต้องย้ายของเข้าไปข้างในไว้ทุกคน โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าเรามีไฟเราอาจจะโดนซอมบี้นั่นได้นะผมว่าใช่ไหม ใช่เลยนะผมว่าผมคิดถูกแหละ เฮ้ยสร้างผิด โอ้ โอ้ทุกคนครับ ผมว่าแล้วมันต้องมี โอ้ย มันโหดมากนะทุกคนโอเค ไอ้พวกโง่ โอเค ผมเกือบตายนะครับทุกคน ผมว่านะ แบบ เสียงซอมบี้อยู่แถวๆนี้ทุกคนผมโคตรกลัวเลย โอ้เกิน แต่เมื่อกี้ผมกด set spawn ทันนะ ยอด จัดว่าเฟียว เก็บของก่อนไม่รีบไม่รีบชิวๆ แล้วก็ผมจะเป็นนักล่าซอมบี้นะทุกคน ปั๊บ เก็บ ปั๊บปั๊บ ประมาณนี้ทุกคนผมจะกินอาหารเพิ่มเลือดนะ แต่ก่อนอื่นผมขอดูแล้วก่อนอ่านไปกี่นาทีแล้วอ่านมา18นาที นี่ผมเดี๋ยวผมฆ่าซอมบี้ตัวนี้เสร็จก็จบ part กันเลยนะครับ ฮึบมา โอเคครับทุกคนไง part นี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ เว็บเหมือนเดิมนะครับสนใจติดต่อสปอนเซอร์นะครับสนใจติดต่ออีเมลผมจะทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์นะครับส่วน Minecraft ซีซั่น1 EP 1วันนี้ต้องขอจบจากลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ